สวัสดีค่ะนักเรียน เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เจอกับครูดวงเรามาเรียนเรื่องของ การประกอบอาหารคาวนะคะ การประกอบอาหาร เป็นการปรุงอาหาร นะคะ ซึ่งมีอยู่หลายวิธีอย่างเช่น การนึ่ง การต้ม การทอด การปิ้ง การลวก การย่างนะคะ สิ่งสำคัญก็คือ ควรคำนึงถึงคุณค่าของอาหารนะคะ เพื่อไม่ให้สูญเสีย แล้วก็ให้ได้คุณค่ามากที่สุดในการปรุง แล้วก็จะทำให้มีรสชาติดีและดูน่ารับประทานนะคะ มาดูเลยลูก การนึ่งเป็นการทำอาหารให้สุก ด้วยการใช้ความร้อนจากไอน้ำเดือด โดยนำอาหารใส่จานหรือใส่ชาม ไว้ในหม้อที่มีน้ำนะคะ ปิดฝาให้สนิทและนำไปตั้งไฟ เมื่อน้ำเดือด ความร้อนจากไอน้ำจะทำให้อาหารสุกนะคะ นี้มาดูว่าการทำอาหารประเภทไข่ โดยการนึ่งไข่เนี่ย มีอุปกรณ์สำคัญคือมี ชาม ลังถึง เขียง ส้อม มีดเล็ก แล้วก็เตานะคะ เครื่องปรุงก็จะมีไข่ไก่สองฟอง น้ำ ต้นหอม นะคะ วิธีการทำก็คือ ล้างต้นหอมให้สะอาดและซอยไว้ นะคะ ตอกไข่ใส่ชาม ตีไข่ ให้เข้ากัน จากนั้นก็เติมน้ำ ใส่น้ำปลานะคะ คนให้เข้ากันแล้วก็ใส่ต้นหอม นำไปนึ่งบนเตาวางชามไข่ ปิดฝาใช้ไฟแรง นึ่งประมาณ ยี่สิบ นาทีไข่ก็จะสุก นะ นำไปจัดเสิร์ฟ วางบนจานแบนตั้งบนโต๊ะอาหาร จากนั้น นักเรียนก็เก็บล้างอุปกรณ์ทุกชิ้นให้สะอาด แล้วเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้คือการทำไข่นึ่งนะคะ ต่อไปการต้ม เป็นการทำอาหารให้สุกด้วยน้ำเดือด ซึ่งการต้มมีสองวิธีนะคะ วิธีที่หนึ่งต้มน้ำให้เดือดก่อนแล้วถึงจะใส่อาหาร อย่างเช่นการต้มปลา วิธีที่สองก็คือ ใส่อาหารและน้ำลงไปพร้อมกัน นำไปตั้งไปตั้งไฟจนเดือด อย่างเช่นการต้มไข่ อ่านะคะ การต้มไข่ อุปกรณ์ก็จะมีหม้อทัพพีเตาแล้วก็ฟองน้ำ เครื่องปรุงก็จะมีไข่ไก่สี่ฟอง น้ำสะอาด เกลือหนึ่งช้อนชา วิธีทำนะคะ ใช้ฟองน้ำล้างเปลือกไข่ให้สะอาด จากนั้นนำไข่วางในหม้อ ใส่เกลือ เติมน้ำให้ท่วมไข่ ตั้งหม้อเตานะคะบนเตาใช้ไฟแรงปานกลางต้มให้เดือด ประมาณสามนาทียกหม้อลง ตักไข่ออกแช่ในน้ำเย็น นะคะ จากนั้น นะคะ เคาะเปลือกไข่ แล้วก็ปอกเปลือก ล้างน้ำให้สะอาด ผ่าครึ่ง อาจจะใช้มีดเล็กหรือใช้ด้าย ผ่าโดยให้มีไข่แดงนะ อยู่ตรงกลาง การผ่าไข่อาจจะใช้ นะคะด้าย ผ่าแล้วก็วางนะคะ เป็นชิ้นๆบนจาน จากนั้นนะคะการจัดเสิร์ฟ อาจจะมีถ้วยน้ำปลาหรือ น้ำปลามะนาววางไว้ นะคะ ต่อไป การทอด เป็นการทำอาหารให้สุกโดยใช้น้ำมันมากๆใส่กระทะตั้งไฟแรงปานกลาง แล้วนำอาหารลงไปทอดพลิกกลับไปกลับมาจนสุก การทอดไข่หรือการทำไข่เจียวนะคะอุปกรณ์ก็จะมีเตา กระทะตะหลิว ชามส้อม จานก้นแบน วิธีทำนะคะ ตอกไข่ใส่ชามตีไข่ขาวและไข่แดงให้เข้ากันเติมน้ำ และน้ำปลาลงไปขณะตีไข่ ตั้งกระทะบนเตาไฟแรงปานกลางใส่น้ำมัน รอน้ำมันร้อนจึงเทไข่ลงในกระทะ เมื่อไข่สุกเหลืองใช้ตะหลิวกลับอีกด้านหนึ่ง การจะเสิร์ฟนะคะ ใช้ตะหลิวตักไข่เจียววางบนจานก้นแบน นำไปวางบนโต๊ะอาหาร เสิร์ฟด้วยซอสมะเขือเทศ ใส่ถ้วยวางข้างๆนะคะ จากนั้น อุปกรณ์ต่างๆจะต้องล้างทำความสะอาด แล้วถึงจะเก็บเข้าที่ เตาแก๊สใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆเช็ด นะคะ และถูพื้นเตาบริเวณให้สะอาด ต่อไปการลวกนะคะ การทำอาหารให้สุก ครึ่งดิบครึ่งสุก ด้วยน้ำเดือดนะคะ ไข่ลวก อุปกรณ์ก็จะมีเตามีหม้อ มีถ้วย ก้นลึกหรือจะเป็น กระป๋องอลูมิเนียมนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีไข่ไก่ น้ำเกลือ พริกไทย ซอส ล้างเปลือกไข่ให้สะอาดนะคะ แล้วก็นำไปวางในกระป๋องอลูมิเนียมหรือใน ถ้วย ก้นลึก นะคะ จากนั้นต้มน้ำให้เดือด และนำไปเทลงในกระป๋องอลูมิเนียมหรือในถ้วยที่มีไข่ให้ท่วม ทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาที แล้วเทน้ำทิ้ง การจัดเสิร์ฟนะคะ ตอกไข่ใส่ถ้วยก้นลึก วางขวดเกลือป่นพริกไทยและซอสเคียงกัน จากนั้น นักเรียนต้องล้างหม้อทำความสะอาดกระป๋องอลูมิเนียมหรือ นะคะถ้วย ที่มีฝาปิดนะคะ เสร็จแล้วเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย อ่านะคะ สำหรับวันนี้ ครูดวงขอจบในเรื่องของการประกอบอาหารคาวที่ทำด้วยไข่ไว้เพียงแค่นี้นะคะ ให้นักเรียนได้นำไปใช้นำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ